จ๊ะเอ๋เบบี้บอย เฮ้ย ดูมันยิงเขา
มันอยู่เขา
กินคือบ่
เขาหลัง
คือปล่อยเฮาเรือนแตกอะ ว่าเห็นเป็นโตเลยเด้ เดี๋ยวผมเล่นเองพี่
เฮ้ย
โอ้ มันคือหลบกันพี่ ยิงก่อน ยิงก่อนพี่ มันเจ็บมาก
เป็นไปได้บ่ครับ
เขาโทษทีว่าเฮาอัน โอเค ไอ้เนี่ย ยิง
โอ้ย บ่ยิงพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ในห้องชั้นสองพี่ ข้างหลังพี่ ข้างหลัง ข้างหลัง ยิงมัน
ข้างหลัง
เออ
โอ้ มันยิงมัน
เดี๋ยวมันตีเฮากับตีมันน่ะมั้ง มีสมองเนี่ย พี่เข้ามายิงหลังมาเลยพี่
เอาเนี่ย
ไป เดี๋ยวมันสโมกกันแล้วฮะ เอาไปเลย ร่างเก่ากัน โอ้ มันหลายแต่พี่ ยิงบ่ทัน ถึงไปเม็ดเดียวนะ
Watch out!
ไกลนะ แม่ง มันมีอยู่สองตัว
Watch out!
เรียบร้อยไอ้หนุ่ม
มันไปดึง เอาไป
ผมยิงมันเจ็บ
ตายวงหมด
ยิงไม่น็อกนะ ยิงมันเจ็บเฉย
ตายวงหมด ตายวงอยู่แถวนั้นน่ะ แม่น วงกินมันอยู่ดิ
We are number one.
ไป
หัวมี
ข้อยเห็นตัวหนึ่ง
สวยงาม
Watch out!
นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
Help! Help!
โอ้ บ่ได้ดอก